ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี มิตรภาพธาราสังหาปราจีนนะครับมาชมอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ แปลงนี้แปลงเล็กนะฮะอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมนะครับทางเข้านะครับ หมู่บ้านนะฮะ นี่เลยนะครับเป็นถนน คอนกรีตแล้วก็สลับกับลาดยางนะครับก่อนที่จะเข้าไปที่แปลงนะครับ บ้านสวนผึ้งนะครับตรงนี้นะครับ ที่ดินที่ต้องการที่จะขายมีทั้งหมดนะครับสองไร่นะฮะ สองไร่เดี๋ยวสภาพแวดล้อมเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับผม พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากกรุงเทพนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ใช้เส้นทางนะครับหมายเลขถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับสุวรรณสอนก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นถนน 304 เข้ามาก็ได้นะฮะ ตรงนี้ สภาพ บ้านสวนผึ้งนะครับสภาพแวดล้อมบ้านสวนผึ้งนะฮะก็เต็มไปด้วยนะครับต้นไม้นะครับ ไม้ไผ่นะครับ และก็ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ ที่อำเภอประจันตคามเนี่ยครับเป็น แหล่งที่ว่าปลูกกอไผ่กันเยอะทีเดียวนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับจะเป็นทางลูกรังนะฮะ ตรงนี้ต้องเลี้ยว ห่างจากถนนตรงนี้เข้าไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับผมตรงนี้นะครับสองไร่นะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับอยู่ ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พื้นที่ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปาใช้นะครับ ครับใกล้ถึงแล้วนะฮะ ฝั่งขวามือนะครับก็เป็นที่ที่เขาขุดบ่อไว้นะครับเหมือนจะทำเป็นโคกหนองนานะครับ นี่ อันนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับนี่เพื่อนบ้านนะฮะ เดี๋ยวธาราพาลงไปชมเลยนะฮะ นี่ก็เป็นนะครับสภาพทางเข้ามานะครับสภาพแวดล้อมนะครับมีไฟฟ้ามีน้ำประปามีเพื่อนบ้านนะครับตรงนี้นะครับห่างจากถนนตรงนั้นเข้ามาหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ที่ต้องการที่จะขายก็คือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เลยนะครับ มีแนวเขตที่ชัดเจนนะครับเพิ่งซื้อไปนะครับตรงนี้ เพื่อนบ้านนะครับ ก็ทักทาย กันดีทีเดียวนะครับตรงนี้ นะครับหน้ากว้างตามแนวเขตตรงนี้เลยนะครับนี่ แน่แน่แน่ นะครับ ก็ ทักทายกันดีจังเลยนะครับ <laughs> คือตรงนี้นะครับเจ้าของเขานะครับ พัฒนาเป็น ปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ เต็มแปลงเลยนะครับก็คือพยูงนะครับ นะครับต้นพยูงเต็มแปลงแล้วก็ภายในแปลงนะครับก็จะมี ต้นยางนานะครับเดี๋ยวธาราพาเดินไปชมนะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ นานแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ ปลูกได้เจ้าของเขาเพิ่งซื้อได้สองปีนะครับก็ปลูกได้สองปีนะครับ ต้องการขายทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับ มีต้นไม้ยางนาหนึ่งสองสามสี่ สี่ต้นนะครับเดี๋ยวเดินไปชม ด้านหลังนะครับ นี้มีระบบระบบ รดน้ำนะครับ เจ้าของไม่มีเวลามาดูแลนะครับตรงนี้นะครับจริงๆนะครับ คอนเซปต์ก็คือจะปลูกไว้ให้กับลูกหลานนะครับที่ อีกข้างหน้านะครับยี่สิบปีนะครับ เนี่ยได้เห็นนะครับต้นโตๆแน่นอนนะครับตรงนี้ นะครับข้างๆกันเนี่ยครับข้างๆแปลงนี้ก็จะเป็นฟาร์ม ฟาร์มเห็ดนะฮะเนี่ย ฟาร์มเห็ดนะครับตรงนี้ นะครับสุดคุ้มนะครับตรงนี้นะครับแปลงนี้นะฮะ ขายยกแปลงนะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับ มา พัฒนาต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นต้นมหาดนะครับ โฉนดคุดแดงนะครับพร้อมโอนเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็มาชมได้นะครับตรงนี้สุดคุ้มนะครับ อ่าสมอ่าถ้าต้องการที่จะ ได้นะครับสวนป่าก็แปลงนี้ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ เหมือนทำ ระบบเหมือนมันจะอัตโนมัตินะครับตรงนี้ ถ้าน้ำลดเนี่ยมันก็ เติมเองนะครับ นะครับแนวเขตชัดเจนนะครับมีลวดหนามนะครับล้อมไว้ นะฮะ มีต้นไม้ใหญ่อยู่เนี่ย ประมาณ สิบต้นนะฮะประมาณสิบต้นนะฮะนับนะครับ ถ้าเราก็นับ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้นะครับ เลยลงไปนี้ก็เป็นท้องทุ่งนะฮะทุ่งนา นะครับ ลงไปฝั่งนี้นะฮะก็เป็นทุ่งนา ปลูกพยุงเต็มแปลงเลยนะครับ จำนวนกี่ต้นทาราไม่ได้ถามทางเจ้าของเข้ามานะฮะเดี๋ยว มีมีสักด้วยนะ มีสักทองหนึ่งแถวนี่นี่แถวนี้ แถวนี้เป็นสักทองนะครับ วันนี้ก็วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ธาราก็เอามาพา เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมแปลงนะครับ สวนป่าในอนาคตนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ที่จะดูแลอนุบาลนะครับขึ้นไปนะฮะ ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ก็ต้องให้น้ำนะครับ เพื่อที่จะ รักษา เบี้ยนะครับ ต้นนะครับ ที่กำลัง จะเจริญเติบโตให้มัน ไม่ตายน้ำนะครับ ไม่แห้งนะ ไม่แห้งตายแดดนะครับ ไม่ใช่ตายน้ำนะครับ เนี่ยครับ ต้นสักนะครับ เป็นแนวเขตนะครับ ห่างจากแนวเขตประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็เป็นหาทิวแถวของ สักทองนะครับ ส่วนที่เหลือ นะครับ ก็เป็น พยุงนะครับ ตรงนี้ นะฮะ พี่ๆท่านใดนะที่สนใจก็ลองมาชมได้นะครับ ไม่ต้อง ลงทุนซื้อเบี้ยนะครับ แล้วก็ไถ นะครับ จ้างคนงานปลูกนะฮะ อันนี้คือแปลงนี้พร้อม ดูแลต่อได้เลยนะครับ ข้างหน้าก็มีต้นประดู่ ต้นตะแบก อันนี้ยางนาสามต้นเนี่ยครับ ต้นใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างหลังอีกนะครับ ก็ มีตะแบก สองต้น แล้วก็มะหาดนะฮะ แล้วก็ต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตรงนั้นต้นใหญ่ๆสองต้นที่คู่กันนะครับ ตรงนั้น ลองมา ชมกันได้นะครับ โฉนดคุดแดงนะฮะ ที่ท่านใดที่สนใจแนวนี้นะครับ ก็แปลงเล็กนะครับ ราคาก็ตามนะครับที่ ปรับปรุงไปนะครับ ก็มี ต้นไม้ใหญ่ภายในแปลงแล้วก็มี พยุงนะครับที่ปลูกนะครับ ไว้นะครับ บ้านนี้ไม่ใช่นะครับ แนวเขตอยู่ ตรงแค่รั้วนี้นะครับ บ้านนี้ไม่ใช่นะฮะ นี่เลย ครับสำหรับที่ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ แปลงเล็กนะครับสองไร่ สองไร่เต็มนะครับ ออยู่ที่บ้านสวนพึ่งนะครับอำเภอ ตำบลนะฮะตำบลบ้านหอยอำเภอเมืองอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้นะฮะ ระยะเดินทางจากกรุงเทพมาก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ แค่นี้นะฮะ ทักเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรนะครับธาราอสังหาปราจีนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หก นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตอง แปด ห้า หก นะครับ หรือจะเป็นเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะฮะ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีน ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามธารานะครับและก็โทรมาสอบถามนะครับ เกี่ยวกับพื้นที่ที่ต้องการนะครับ สอบถามได้นะครับ ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะครับนะครับ ไม่ ซื้อไม่เป็นไรขอให้ท่านมาชม ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้โทรมาก็ดีใจแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นประดู่นะฮะ นะครับ พื้นที่ สองไร่เต็มนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดนะครับ ก็ รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ จากธาราสังหาปราจีนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ